สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของหิมะแรกในประเทศอังกฤษกันนะคะ อันนี้เป็นหิมะในปี 2010 นะคะ หรือว่า 2553 ค่ะ วิดีโอในส่วนนี้นะคะ จะยังเป็นภาพวิดีโอจากตอนที่แล้วอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงท้ายเราจะมีภาพวิดีโออันใหม่ ซึ่งพาทุกคนไปดูหิมะในสวนหลังบ้านของวันรุ่งขึ้นหลังจากวันที่เห็นในวิดีโอนี้นะคะดิฉันจะย้อนเวลามาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ในอดีตนั้นดิฉันเป็นครูน้อยๆ อยู่ในโรงเรียนเอกชนนะคะ สอนภาษาอังกฤษเด็กป.5 ค่ะ ในปี 2553 นะคะ ดิฉันแต่งงานกับลุง ในก่อนที่เราจะแต่งงานกันนะคะ ลุงก็ได้บอกดิฉันว่าอยากจะให้ดิฉันไปอยู่ด้วยที่ประเทศอังกฤษ แต่ว่าตัวดิฉันเองไม่อยากไปค่ะ เพราะว่ายังสนุกกับการสอนนักเรียนนะคะ แล้วก็ใจไม่เคยคิดอยากที่จะไปอยู่ประเทศนอกเลยค่ะ อันนี้สาบานจริงๆในตอนโน้นนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะอยากไปเลย ดิฉันก็งอแงงองแงงอยู่พักหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่อยากไปจริงๆ ส่วนลุงนั้นลุงก็บอกว่าที่รักฉันแต่งงานกับเธอ เพราะว่าฉันอยากใช้ชีวิตร่วมกับเธอ ถ้าฉันแต่งงานแล้วฉันจะต้องกลับไปอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ฉันจะมาแต่งงานกับเธอทำไม ได้โปรดไปอยู่กับฉันที่ประเทศอังกฤษเถอะนะนะคะ ลุงก็อ้อนวอน และลุงก็บอกว่าเจ้านายหน่วยเหนือทางกระทรวงนู้นน่ะ บอกลุงว่าจะให้เกษียณภายใน 2 ปีข้างหน้านี้ จะให้เป็นearly retire นะคะ ลุงก็เชื่อค่ะ ในตอนนั้นลุงเชื่อเขา ดิฉันก็เห็นว่า 2 ปีก็ไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่ งั้นก็ลองขอวีซ่าดู ผ่านก็ไป ไม่ผ่านก็ไม่ต้องไปนะคะ ดิฉันคิดว่าเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะผ่านค่ะทุกคน เพราะว่าดิฉันได้ยินมาว่าการที่จะขอวีซ่าไปต่างแดนพร้อมกับลูกคนหนึ่งเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปได้ยากนะคะ ในวันที่ต้องไปฟังผลวีซ่านะคะ ก็นั่งรถเข้ากรุงเทพคนเดียวค่ะ รับซองออกมาจากห้องแล้วนะคะ ก็มาฉีกซองดู มันเป็นแบบนี้ฉันได้วีซ่าไหม คือตื่นเต้นค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ยืนงงๆค่ะ คุณรปภ.ก็คงเห็นอาการดิฉันนะคะ คงเข้าใจว่าเมียฝรั่งที่ใหม่ๆที่เพิ่งได้วีซ่าเนี่ยก็คงจะแบบงงๆแบบเอ๊ะยังไงได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่กล้าไปถามใครค่ะทุกคน ยืนมองยืนอ่านยืนงงอยู่คนเดียว รปภ.ก็เลยเดินมาบอกว่าไหนขอดูหน่อยครับ เป็นยังไง ก็ให้คุณรปภ.ดูนะคะ คุณรปภ.บอกว่านี่คุณผ่านนี่วีซ่าคุณผ่านแล้ว ดีใจด้วยนะครับ ดิฉันก็อ้าวเหรอดิฉันผ่านเหรอคะในใจก็นึกโอ้ผ่านได้ยังไงเนี่ยเพราะว่ามีคนทายดิฉันไว้ว่าวีซ่าจ้างให้ก็ไม่ผ่านเพราะว่าเธอขอวีซ่าพร้อมกันกับลูกแบบเนี้ยไม่ผ่านหรอก ในตอนที่รู้ผลก็น่าจะสักช่วงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะคะของเมืองไทยลุงก็เพิ่งเข้างานในตอนเช้านะคะเพราะว่าลุงนั่งทำงานที่บ้านของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ลุงเพิ่งจะเริ่มงานค่ะแล้วดิฉันก็กดเรียก MSN ในยุคนั้นนะคะเป็น MSN ค่ะลุงก็รออยู่แล้วค่ะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้วเพราะว่านั่งทำงานแต่เช้าเพื่อรอฟังเสียงเรียกโทรศัพท์จากเราทางเมืองไทยนะคะ พอเราบอกว่าที่รักวีซ่าผ่านแล้วนะโอ้ลุงแทบจะกระโดดจากเก้าอี้เลยค่ะทุกคนลุงบอกดิฉันว่าเดี๋ยวจะจองตั๋วเลยนะที่รักภายในอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจะกลับไปรับเธอกับลูกนะดิฉันก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะก็เลยบอกลุงว่าขอเวลา1เดือนอยู่ที่เมืองไทยก่อนได้ไหมเพื่อที่จะได้อยู่กับแม่แล้วก็ได้ซักซ้อมแกให้แกยอมรับว่าเราจะจากแกไปอยู่ที่ต่างแดนแล้วนะในความเป็นห่วงความคิดถึงที่แกมีให้กับเราเนี่ย แล้วก็ความระแวงที่คิดว่าฝรั่งจะหลอกเอาลูกไปขายเอาหลานไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความคิดของคนในรุ่นเก่าๆนะคะครบ1เดือนแล้วลุงก็บินมารับเราที่ประเทศไทยค่ะ ดิฉันก็บินไปพร้อมกับลูกชายอายุ6ขวบในตอนนั้นนะคะส่วนลูกสาวคนโตตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม.4 นะคะยังไม่ได้บินกับเราค่ะก็ให้ลูกสาวเรียนจนจบชั้นม.ปลายก่อนซึ่งเด็กม.ปลายเด็กม.6 เนี่ยเขาก็จะเรียนจบ ก่อนทั่วๆไปนะคะเพื่อให้เด็กมีโอกาสได้ไป entrance เข้ามหาวิทยาลัย ถึงเวลาก่อนที่ลูกจะจบอยู่ 3-4 เดือนนะคะเราก็ขอวีซ่าให้ลูกสาวแล้วก็โชคดีได้รับความเมตตาจากสถานทูตนะคะให้ลูกสาวได้ผ่านวีซ่าเข้าไปอยู่กับพวกเราในประเทศอังกฤษในอีก2ปีต่อมาค่ะ ด้วยความที่ดิฉันไม่อยากจะไปอยู่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วนะคะทำให้พอไปถึงดิฉันก็จะเศร้าค่ะมีอาการโฮมซิกคิดถึงบ้านคิดถึงโรงเรียนคิดถึงนักเรียนก็จะไม่ค่อยสดชื่นค่ะอยู่เพียงแค่2เดือนกว่าๆก็ได้เจอหิมะแรกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นหิมะในปริมาณที่เยอะมากในรอบ50ปีของประเทศอังกฤษเลยนะคะใครที่นึกภาพไม่ออกนะคะว่าเวลาหิมะตกมันเป็นยังไงนะสภาพอากาศหน้าตามันเป็นยังไงนะดูในคลิปเลยนะคะนี่แหละค่ะขมุกขมัวแบบนี้เลยแสงจากดวงอาทิตย์นี่ไม่ต้องถามหาเลยค่ะเพราะนั้นในช่วงที่หิมะตกช่วงกลางคืนนะคะมันก็จะคลุมไปหมดค่ะดิฉันที่เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงเมืองไทยอยู่แล้วนะคะในขณะที่หิมะตกมาลูกเท่าไข่ไก่เบอร์เล็กสุดนะคะดิฉันก็ตื่นเต้นนะคะแต่ว่า ตื่นเต้นไม่สุดค่ะทุกคนมันยังมีความเศร้าเจือปนอยู่ จริงๆแล้วในตอนที่หิมะตกมาตอนแรกนะคะ ดิฉันไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่านั่งดู YouTube อยู่นะคะ จนลุงมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ โอ้ว้าวที่รัก หิมะตกแล้ว เธอได้เห็นหิมะตกแล้ว นี่ดูสิก้อนใหญ่มากเลย ดิฉันก็อ๋อหิมะหน้าตาแบบนี้เอง มันตกลงมาเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้เอง ลูกเท่าไข่ไก่แบบนี้นี่เอง เข้าใจแบบนั้นนะคะทุกคน จนได้เห็นหิมะในครั้งต่อๆไปถึงได้รู้ว่าไอหิมะครั้งแรกที่เคยเห็นนั้นคือเป็นการตกที่ชิ้นใหญ่ที่สุดแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเป็นต้นมาจนถึงย้ายกลับนะคะ ก็ไม่เคยเห็นหิมะก้อนใหญ่ๆขนาดนั้นอีกสักครั้งเลยค่ะทุกคน มีแต่ลงมาเป็นฝอยๆนะคะ สิ่งที่ดิฉันเสียดายที่สุดก็คือดิฉันไม่ได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอในการที่หิมะตกเม็ดใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ดิฉันไม่มีรูปภาพหรือวิดีโอมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูใน Google หรือว่า YouTube ดูนะคะ ก็คือ Snow in UK 2010 ก็ได้ค่ะ ก็จะได้เห็นภาพที่หิมะเยอะมากๆในโซน North East หรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษนะคะ ซึ่งเมืองที่ดิฉันอยู่ก็เป็นโซนที่ตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เสียดายก็คือในช่วงปีนั้นนะคะ สมาร์ทโฟนมันยังไม่เยอะเหมือนในสมัยนี้นะคะ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็ไม่ค่อยจะทันสมัยด้วยค่ะ ไม่เคยนึกสนใจสมาร์ทโฟนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคน มีแค่กล้อง compact ตัวเล็กๆแค่นี้แหละค่ะ ถ่ายออกมาก็ได้ภาพอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ไม่ชำนาญในการถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายสเปะสปะทั่วไปเลยค่ะทุกคน เสียดายที่ความสวยงามมันออกมาไม่เต็มที่ที่จะมาให้ทุกคนได้ชมแบบเต็มอิ่มนะคะ ก็ถ่ายทำได้แค่นี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยค่ะ นี่เป็นการถ่ายจากห้องนอนชั้นบนของบ้านนะคะ ถ่ายลงมาที่ถนน โอ้โห มันเป็นการได้เจอกับหิมะครั้งแรกที่หนามากๆค่ะทุกคน พูดมาถึงตรงนี้นะคะ ใครที่อาศัยอยู่ในโซนที่มีหิมะตกเยอะๆนะคะ อย่างเช่นทางแถบสแกนดิเนเวีย หรือว่าทางแคนาดา หรือว่าทางอเมริกาตอนเหนือแบบนี้นะคะ อาจจะนั่งขำดิฉันอยู่ก็ได้ ขอบอกแบบคร่าวๆนะคะ ประเทศอังกฤษเป็นเกาะตั้งอยู่กลางทะเลนะคะ เวลาที่มีมวลหิมะก่อตัวขึ้นมาเนี่ย มันไม่ค่อยตกอยู่ที่ประเทศอังกฤษหรอกค่ะ กระแสลมก็จะพัดพาหิมะไปทางนู้นนะคะ ไปทางเนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ฝรั่งเศส ไปทางออสเตรีย ไปโน่นเลยค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ ก็มีค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็ตกเบาบางมาก บางครั้งก็ตกพอประมาณให้ได้เห็นความสวยงาม ความขาวสะอาดของ ทุกหัวระแหงนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีน้อยกว่าในเขตที่เขาตกเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะมีหิมะทีไรเนี่ย ประชาชนคนอังกฤษนี่ก็จะตื่นเต้นกันมากๆค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ต้องเตรียมที่จะเล่นหิมะกันแหละค่ะ เช้านี้ดิฉันได้โผล่หน้ามาดูที่หน้าต่างแล้วได้เห็นความสวยงามแบบนี้นะคะ ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเหงาที่อยู่ในใจก็คลายลงบ้างนะคะ ก็รู้สึกว่าก็สวยงามดีเหมือนกันนะ ก็จัดแจงใส่โค้ทตัวใหญ่นะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงไปดูว่าลุงทำอะไรอยู่ข้างล่าง เขาจัดการกับหิมะยังไงกันบ้างนะคะ
อันนี้สองแม่ลูก อยู่ที่บ้าน ฝั่งนี้ตรงต้นไม้อยู่
บรรยากาศหลังหิมะตกแล้วก็มีแสงอาทิตย์สาดมาแบบนี้นะคะ มันทำให้ความรู้สึกของเราเปลี่ยนได้ค่ะทุกคน ความสวยงามนี้ก็ทำให้ดิฉันรู้สึกดีขึ้นบ้างนะคะ
จัดพื้นที่เอาหิมะออก เพราะว่าจะได้เอารถมาจอดตรง
ฝั่งบ้านของคุณแม่กับน้องคนนี้นะคะ เขาก็จะอยู่บนเนินนะคะ ฝั่งบ้านดิฉันก็จะอยู่ที่ระดับต่ำกว่า เพราะนั้นการที่หิมะเต็มถนนแบบนี้นะคะ ก็เอารถขึ้นไปไม่ได้ค่ะ ก็ต้องมาจัดแจงหาที่จอดรถอยู่ฝั่งเดียวกันกับเรานะคะ
ถนนแทบจะไม่มีรถวิ่งเลย
2 วันที่ผ่านมาดิฉันอคติมากๆกับการที่หิมะตก เนื่องจากทำให้ดิฉันไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะคะ แต่พอฟ้าเปิดแล้วแสงมากระทบกับหิมะแบบนี้ ความอคติในใจเปลี่ยนเป็นตกหลุมรักทันทีค่ะ หิมะหลังจากตกมาใหม่ๆแบบนี้นะคะ ถ้าคนยังไม่ได้เดินย่ำ ถ้ายังไม่มีรถวิ่งเหยียบนะคะ มันก็จะขาวสะอาด มองไปตรงไหนก็สวยงามค่ะ ยิ่งมีแสงแดดมากระทบแบบนี้นะคะ ยิ่งสวยงามค่ะ แต่พอโดนเหยียบโดนย่ำไปเยอะๆแล้วเนี่ย ความสกปรกจากเขม่าวควันรถที่อยู่บนพื้นผิวถนนเนี่ย มันก็จะค่อยๆซึมเข้านะคะ ประกอบกับหิมะค่อยๆละลายลงไป เพราะนั้นจะเหลือหิมะที่เป็นเขม่าดำๆทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้แหละที่มันหน้าตาน่าเกลียดมากในสายตาดิฉันนะคะ ที่เห็นอยู่นั้นที่จอดอยู่ข้างรถแล้วก็มีหิมะกองพูนๆอยู่นั้นก็เป็นเรือค่ะ เป็นเรือไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ความยาวก็แค่ไม่กี่ฟุตค่ะ แต่ตอนนี้แสงแดดเริ่มมากระทบบ้างแล้วนะคะ หิมะเวลาที่กระทบกับแสงแดดดิฉัน ว่ามันสวยมากมันคลาสสิกมากๆค่ะ ชอบมาก แต่ความหนาวเย็นนี่สู้ไม่ไหว ดูความหนาของหิมะนะคะ ดิฉันได้มายืนถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเอารูปไปไว้ที่ไหน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคน ดิฉันหวังว่าทุกคนจะ enjoy หรือว่ามีความสุขในการรับชมคลิปนี้นะคะ
เดินลำบากมาก เดินไม่ดีจะลื่นสุดๆ มีทางเข้าบ้าน ท่วมหัวเข่าขอบอก เดี๋ยวไปดูสวนหลังบ้านกัน เดินเดินเดินต้องระวังด้วย ท่วมหัวเข่า อันนี้ทางเข้าประตูบ้าน อันนี้มีควันออกมาจาก ตัวบ้าน เพราะว่า เป็นควันจากเครื่องทำความร้อนความอุ่นในบ้าน เครื่องฮีเตอร์ อันนี้ประตูบ้าน มาดูมอเตอร์ไซค์ เป็นมอเตอร์ไซค์หิมะไปแล้ว
My hands are cold.
ตรงนี้
Oh, I need my other gloves. Can't work in these.
Yes, me too. I feel like that too. ตรงนี้ทางไปสวน สวนหลังบ้าน เงียบ ปู หิมะบนหลังคาละลาย ข้างล่างเป็นน้ำแข็ง โอ้ ต้องใช้ความพยายามนิดนึง มาละ แต่ไม่รู้จะไปยังไง โอ้ มันคงถึงน่องอะ หมดปัญญา Darling, come.
Huh?
Please take photo for me.
Oh God, my hands are so cold. Just give me fingers in 1 minute to warm up.
Take video. อันนี้ มนุษย์หิมะจากผอมๆ <laughs> กลายเป็นอ้วนๆ หัวโตเริ่มเลย อันนั้นโคมไฟ เป็นถ้วยไอศครีมเล็กๆวันนู้น ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแก้วเริ่มเลย เดี๋ยวจะไปเดินให้ดูว่ามันลึกขนาดไหน อันนี้ก้าวแรกตรงนี้
Mm.
ตรงนี้แล้ว อาจจะดูเหมือนไม่ลึก แต่ว่าจริงๆแล้ว พื้นดิน จะอยู่ขนาดนี้ อันนี้พื้นดิน อันนี้มันเกิดทับถมกันหลายชั้นแล้ว มันก็เลยดูเหมือนไม่ลึก แต่จริงๆแล้วลึกมาก อันนี้เสาเอาไว้ตากผ้ากางออกเหมือนร่มใหญ่ๆ อันนี้ <laughs> เสียมน้อย เอาไว้ทำมนุษย์หิมะ อันนี้คือพื้นดิน อันเนี้ยคือพื้นดิน ลึกมาก ข้างบนขึ้นไปไม่ไหวแล้ว สังเกตดูข้างบน เยอะมาก แต่ว่าขึ้นไปไม่ไหว ต้นที่เห็นนี้เป็นต้นลูกพลัม ต้นลูกแพร จำไม่ได้ลืม ต้นลูกแพร ต้นเมเปิล แล้วก็ต้นอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะไปหมด ไปไม่รอดอ่ะ ขึ้นไปถึงตรงนู้นไม่ได้ เขาบอกว่า เนินย่ำหิมะหนาวมาก วันเนี้ยอากาศ-2 องศา ในตัวไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าถุงมือที่เห็นเนี่ย ไม่อุ่น not warm ไม่อุ่นเลย
No.
ท้องฟ้าไม่มีสีของหิมะเลย ถ้าวันไหนหิมะร่วงท้องฟ้าจะขาว หิมะจะขาวเป็นสีขาวกับสีเทา เต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าโล่ง ไม่มี เหมือนไม่มีหิมะร่วง แต่ว่าหนาวมาก แต่ว่าก็ดีกว่าสกอตแลนด์หน่อยนึง สกอตแลนด์รู้สึกจะติดลบ 20 องศา and minus 20
Minus 20, yes.
yeah เมื่อคืนนี้ข่าวบอกว่าสกอตแลนด์ลบ 20 องศา
Oh.
ไม่รู้จะบรรยายยังไงถึงความหนาว คิดถึงเมืองไทย <laughs> ไม่ชอบความหนาว แค่หนาวที่เมืองไทยก็จะแย่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะทนอยู่อีกสักกี่ปี อยากกลับเมืองไทย ตอนนี้มีแดดออกนะ
คลิปนี้กินเวลาไป 20 นาทีกันเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ชมในช่วงเวลาที่ดิฉันไปอยู่อังกฤษใหม่ๆ เพิ่งจะอยู่ได้ 2 เดือนกว่าๆ ก็ได้เห็นหิมะเป็นครั้งแรกนะคะ อยู่ในช่วงที่ตรอมใจคิดถึงบ้านด้วยค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศที่มีหิมะตกเยอะๆมากกว่านี้อย่าเพิ่งนั่งขำดิฉันนะคะ ที่อังกฤษจะไม่มีเหตุการณ์หิมะตกหนักๆแบบนี้บ่อยๆนะคะ มันเป็นโมเมนต์ของการไปอยู่เมืองนอกได้แค่ 2 เดือนกว่าๆ ก็ได้เห็นหิมะตกหนักแบบนี้ ก็เลยประทับใจแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันค่ะ
ลับขอบฟ้า ลับๆไปทางโน้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน เบื่อ จะ เบื่อยังไงก็ต้องอยู่
นั่นก็คืออารมณ์ที่คิดถึงบ้านนะคะ โฮมซิก อยากกลับประเทศไทยค่ะ ความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อ 13 ปีที่แล้วที่ไม่อยากจะไปอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย